สวัสดีค่ะ วันนี้หมอพีชก็จะมาทำเคส Filler ปากให้คุณสานะคะ เคสนี้เนี่ยเคยตัดปากมาแล้วเนาะ เคยตัดทำปากกระจับมาแล้ว แล้วก็จะมีปัญหานิดนึงก็คือตรงที่ว่าปากริมฝีปากบนข้างซ้ายเนี่ยดูไม่ balance กับข้างขวานะคะ ทีนี้เคสนี้บอกว่าอยากได้ให้เป็นธรรมชาติ แต่ว่าให้ดูปากดูฉ่ำขึ้นเป็นกระจับมากขึ้นเล็กน้อยนะคะ หมอก็จะทำให้แบบ พยายาม follow ลายเดิมของริมฝีปากเขาแต่ทำให้ดูมี volume ดูมีมิติมากขึ้นแต่ยังดูเป็นธรรมชาตินะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ฉีด Filler ปากกันเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณสาวเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะหมอเรารู้สึกแค่แบบตอนฉีดยาชานิดเดียว
อ๋อ
หลังจากนั้นก็คือชาแล้ว คุณหมอพีทอะออกแบบให้ทรงปากที่แบบรับกับรูปหน้าแล้วก็ curve แบบเบาๆธรรมชาติในแบบที่เราต้องการเลยอันนี้ชอบมากเลยค่ะแล้วก็ไม่เจ็บด้วยค่ะ